นี้เรามาแนะนำรถนะคะที่ประหยัดน้ำมันเพิ่มเติมกันอีกนะคะอันนี้เรามาดูรายละเอียดเป็น Toyota Altis นะคะ เครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 1,800 เป็นรุ่น Hybrid นะคะ เป็นตัวประหยัดน้ำมันแล้วเป็นรุ่นท็อปนะคะ รุ่นพรีเมียม เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก่อน ตัวรถปี 21 นะคะ รายละเอียดตัวหน้านะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟนะคะ real time LED นะคะส่องสว่างกลางคืนเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ การประหยัดน้ำมันของตัวนี้นะคะ จะแจ้งว่าประหยัดมากเลยเพราะเป็น Hybrid นะคะ ตัวข้อมูลนะคะ ตอนนี้การประหยัดของเขาอยู่ที่ประมาณ 23-25 กิโลลิตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้ายางกันก่อน หน้ายางนะคะ ตัวรถนะคะจะได้ปีนะคะ 24 ด้วยนะคะ ตัวดอกยางเต็มๆเลยนะคะ ยางนะคะ ตัวยางดันลอปนะคะแม็กขอบ 17 นะคะ ตัวนี้แม็กเดิมโรงงานเลยนะคะ Hybrid ตัวนี้มันประหยัดอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดข้อมูลเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน ตัวรถนะคะ จะได้สีเทาออกฟ้าๆนะคะ เนี่ยเรามาดูภายในก่อนนะคะ เรากุญแจก็เป็น keyless นะคะ keyless เปิดปิดออโต้ได้เลยนะคะ เครื่องเสียงเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตัวเกียร์นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ CVTE นะคะ ตัวนี้ eCVT นะคะ แล้วก็เบาะหนังภายในสีดำนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ เลขไมล์ไม่เยอะด้วย เลขไมล์อยู่ที่ประมาณแค่ 50,000 กว่าโลแค่นั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันก่อนค่ะ ไมล์ไม่เยอะ ภายในสะอาดนะคะ รถพร้อมใช้งาน ราคาหายจากป้ายแดงเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ราคาเราจัดโปรโมชั่น ตัวคู่หน้านะคะ จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวแบตเตอรี่นะคะ ของศูนย์โตต้าเขารับประกันอยู่แล้วนะคะ 10 ปีนะคะ อันนี้ warranty ศูนย์ก็ยังอยู่นะคะ ตัวแบตเตอรี่นะคะ ภายในนะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์แยกนะคะ ซ้ายขวาได้เลยนะคะ ปรับอุณหภูมิข้างหน้านะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีโทรมไม่มีติดโทรมเลยนะคะ คอนโซลสวยนะคะ ตัวรายละเอียดตัวนี้ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 994,000 นะคะ ตอนนี้ราคามันเป็นราคามือสองแล้วนะ โตโยต้าอัลติสนะคะ รุ่น Hybrid Premium นะ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อนเนาะ รายละเอียดเราไล่ดูเลยนะคะ ตัวรถสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ ได้สีเทาด้วย แล้วก็ราคาหาเยอะเหมือนกัน ใครหารถที่ประหยัดน้ำมันของแบรนด์โตโยต้านะคะ ตัวนี้เราแนะนำตัวนี้เพิ่มเติมอีกคันหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน ดูได้เลยนะคะ รถสวยๆนะคะ ประวัติเข้าศูนย์ตรงตามระยะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องเพิ่มเติมนะคะ ห้องเครื่องสวยกิ๊บเลย รถได้โฉมปี 21 เลยนะคะ ไฟส่องสว่างกลางคืนนะคะ สามารถปรับไฟสูงต่ำได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องเพิ่มเติมอีกนิดนึง ของเรามีการันตีนะคะ เรื่องเลขไมล์นะคะ ต้องแจ้งก่อนเลขไมล์นะคะ เลขไมล์สามารถเช็คศูนย์โดยตรงได้เลย แล้วก็มีใบ certificate นะคะ ตัว body รถนะคะน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีไขเลยนะคะ ดูได้เลยสองข้างนะคะ สองข้างเลยนะคะ แล้วก็ตัว Hybrid นะคะ Hybrid ตัวนี้ก็เลขไมล์อยู่แค่50,000กว่าโล ใครหารถที่ประหยัดน้ำมันตอนนี้นะคะ แนะนำตัวนี้เพิ่มเติมเลยนะคะ อุปกรณ์เดิมทุกอย่างโรงงานเลยนะคะ ดูได้เลยรถสวยๆนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวแปะราคาไว้เพราะจริงๆ ตัวนี้ราคาจากโปรโมชั่นอยู่นะคะ เดี๋ยวทักมานะ เดี๋ยวนี้แปะเบอร์ไว้นะคะ ยังไงทักมานะคะ ขอบคุณค่ะ